Z T V.
ช่วงนี้เองก็มีนวัตกรรมยานยนต์ดีๆ มาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย จะเป็นรุ่นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ Audi Thailand นะครับแล้วเรามาอยู่กับงานเปิดตัวของเจ้าคันนี้นะครับ Audi Q แปด หกสิบ TFSI e Quattro S Line Black Edition ครับแล้วก็อีกคันหนึ่ง คิว เจ็ด เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับว่าเจ้าสองคันนี้นี่แตกต่างกันยังไง แน่นอนครับด้วยความที่คันนี้เนี่ยเปลี่ยน drive train ใหม่แล้วก็ต้องพูดถึงเครื่องยนต์กันก่อนครับขุมพลังเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สาม ลิตร วี หก Twin Turbo อันเดิมครับแต่ว่าได้เพิ่มระบบ Plug-in Hybrid ขึ้นมาเลยครับแล้วก็รวมๆเนี่ยที่ Plug-in Hybrid เพิ่มขึ้นมาก็จะให้แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรครับซึ่งผมบอกว่าเยอะมากๆครับ ขึ้นมาใน Audi Q แปด คันนี้อย่างแรกที่รู้สึกเลยก็คือความสุนทรีของภายในนะครับ วัสดุที่เขาเลือกใช้ในดีมากๆ โอ้โหพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ระบบ Infotainment เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรแตกต่างเลย แต่ว่าได้เพิ่มออปชันมา สาม อย่างนะครับในเจ้าคันนี้ก็จะเป็นระบบกล้องมองรอบทิศทางนะครับเป็น สามร้อยสิบ องศาแล้ว แล้วก็ Panoramic Roof ด้านบนนี่เพิ่มแสงเข้ามาด้านในนะครับเพื่อให้ภายในเนี่ยรู้สึกสว่างมากขึ้นแล้วก็ทำให้รู้สึกโปร่งนะครับนั่งสบายแล้วก็รู้สึกกว้างเลยครับอีกอย่างเลยที่เขาเปลี่ยนเนี่ยก็คือไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าระบบ Matrix แอล อี ดี แล้วซึ่งบอกเลยว่าดูทันสมัยมากเวลาสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนไฟแอนิเมชันนะครับใน Audi ที่มีในทุกรุ่นณตอนนี้นะครับภายนอกของเจ้าคันนี้นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์อะไรมากมายนะครับแต่ว่าเพิ่มชุดแต่ง S-Line ที่เป็น Black Edition ขึ้นมานะครับซึ่งทำให้เราดูดุมากๆเลยครับเข้ากับสีดำคันนี้ได้ดีมากเลยครับและยังได้เปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อขอบใหม่นะครับขอบ ยี่สิบเอ็ด ครับก็ทำให้รถเนี่ยรู้สึกนั่งสบายมากขึ้นนะด้วยความที่รถไซส์ลงมาและอย่างไรที่เพิ่มมาก็คือเวลาเราเปิดประตูเนี่ยจะมีโลโก้ S-Line นะครับโผล่ลงไปบนพื้นเพื่อเป็น porthole light นะก็จะช่วยให้เรามองเห็นพื้นได้เวลาเราโดดลงไปจากรถอะไรแบบนี้นะครับ และอีกอย่างเลยที่เป็นออปชันใหม่ก็คือระบบช่วงล่างถุงลมสปอร์ตนะครับก็สามารถยกขึ้นลงได้ก็ช่วยให้เราคลานขึ้นเขาอะไรอย่างนี้ได้ดีขึ้นเลยครับเพื่อเพิ่ม ground clearance ด้านหน้าครับคันนี้นี่ก็ยังมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับซึ่งมีจำนวน แปด โมดูลนะครับด้านใต้ของรถคันนี้ครับคันนี้นะครับมีระบบ On-board Charger มาให้ซึ่งเป็นระบบ On-board Charger ความเร็ว เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาเต็มภายในประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองครับซึ่งผมบอกเลยว่าเร็วมากๆครับ และนี่นะครับเราขึ้นมาอยู่กับ Audi Q เจ็ด TFSI e นะครับก็จะแตกต่างอย่างแรกที่เราเห็นได้คือ body style นะครับที่เปลี่ยนจาก คิว แปด เป็น คิว เจ็ด นะครับก็จะมีความดูใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็แทนที่จะเป็นหลังคา slope จะเป็นหลังคาปกติแล้วเนาะ ถามว่าแตกต่างจาก Audi Q แปด ไหมเครื่องยนต์อะไรแบบนี้เหมือนกันเด๊ะเลยภายในก็คล้ายๆกันนะครับอาจจะลดออปชันบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นไฟหน้าเนี่ยจะมีทั้งเป็น Matrix แบบธรรมดาที่เขาตัดไปเนี่ยก็เพื่อให้ราคาลดลงมานะครับ ภายในของเจ้าคันนี้นะครับเป็นหนังแบบหนัง Valcona เป็นเบาะ S-Line นะครับซึ่งมีสีให้เลือกเหมือนกันครับเหมือน Audi Q แปด เลยอาจจะไม่ดูหวือหวาเท่า คิว แปด นะครับภายในแต่ว่าก็สวยเหมือนกันทั้งคู่ครับจะมีให้ความเป็น character ของแต่ละรถนั่นเองครับราคาค่าตัวของ Audi Q เจ็ด หกศูนย์ TFSI e Quattro S Line Black Edition คันนี้นะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้าเก้า ล้านบาทครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Audi Q แปด เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเก้าเก้า ล้านบาทครับซึ่งอาจจะมีออปชันเพิ่มขึ้นมาเนาะแต่ว่าก็ตามใจชอบหรือว่าใครเนี่ยจะชอบรุ่นไหนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Audi Q แปด TFSI e กับ คิว เจ็ด TFSI e ครับผมว่าทั้งสองรุ่นนี้มีข้อแตกต่างที่ทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาเป็นแต่ละรุ่นมากเลยครับใครนะครับที่สนใจ Audi Q แปด คันนี้นะครับหรือว่า คิว เจ็ด นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆใดๆก็ตามครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Audi Thailand ทั่วประเทศเลยครับและสำหรับวันนี้นะครับเอิร์ธต้องฝากกดติดตามช่องรายการของเรานะครับได้ทางด้านล่างเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ